สวัสดีครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวพี่กบให้ดู ไอตัวที่มีปัญหานะฮะกับทุเรียนเหมือนกันนะอันนี้คือหอย เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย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  อ่าเดี๋ยวพี่กบลองจับดูนะว่า อ่าเดี๋ยวผมจับดู นี่ หอยเป็นลักษณะแบบนี้นะเพื่อน นะดูเขามาตัวนี้มีปัญหาอะไรไหม จริงๆแล้วมันจะ มากินพวกเนื้อเยื่อเปลือก ต้นทุเรียนนะทำให้ต้นทุเรียนนะเน่าได้นะ เนี่ยหอยเนี่ย อืม อ่า เนี่ย หนึ่งต้นก็จะมีนะลองไปสังเกตดูนะก็จะมีหอยหนึ่งหนึ่งตัวอย่างน้อยๆเนี่ย อืมเดี๋ยวเราจะ ทำลายมัน อืม ทำลายมันละ อืม นี่ฮะปัญหาของ ของหอยเอ๊ะดูไหมเห็นไหม มันจะมากัดพวกกิ่งทุเรียนพวกต้นทุเรียน เออ มาดูเดี๋ยวพี่กบพาไปดูต้นที่มันเพิ่งกินหยกๆเนี่ยแล้วก็ พี่กบเพิ่งทำลายตัวของมันไปเนาะว่าลักษณะเป็นอย่างไรเราไปดูกันนะ อ่าอันนี้เป็นเมือกๆแบบนี้เดี๋ยวไปดูร่องรอยต้นนั้น อ่ะเดี๋ยวติดตามกันไปดูต่อไป นี่ฮะ เดี๋ยวมาดู ตรงนี้นะดูฝั่งนี้นะครับ เนี่ยหอย เอ่อเมื่อสักครู่เนี่ยนะอันนี้ก็เหมือนกันอาการเดียวกันเลยนะดูร่องรอยครับเพื่อนๆเนี่ยร่องรอย นะหอยเขาจะมาเกาะกินพวกเนี่ยเปลือกทุเรียนนะครับ เห็นไหม ลองเข้าไปดูใกล้ๆ เห็นไหมครับ นี่ อ่าโอเคให้เห็นตรงนี้ละเนี่ยเข้าใกล้ๆอีกนิดนึง เนี่ย นี่ฮะ เนี่ยลักษณะเป็นอย่างเงี้ยทุเรียนต้นดีๆครับแต่หอยเมื่อสักครู่เนี้ยที่ให้เพื่อนๆดู มันร้ายกาจเหมือนกันนะเนี่ยมันมามากัด เปลือกทุเรียนแล้วก็มันน่าจะกินเข้าไปในเนื้อเยื่อได้นะครับเนี่ยทำให้ทุเรียนเนี่ยเปลือกทุเรียนนะ บุ๋มลงเข้าไปนะเป็นเป็นรูแล้วก็มีน้ำเมือกๆอยู่นะเมื่อกี้พี่กบก็เลยเช็ด นะเช็ดเช็ดออกไป ซึ่งอันนี้ก็เป็นปัญหาตัวหนึ่งนะเราก็ไม่อยากให้ทุเรียนเราอะ เป็นปัญหาเพราะว่ามีร่องรอยแผลที่เกิดจากหอยนะหอยมันมาเก็บกัดกินเนื้อเยื่อเปลือกทุเรียนตรงนี้มันก็ทำให้ทุเรียนเรา เสียหายเป็นแบบนี้ได้ แล้วก็มันก็อาจจะทำให้ต้นเน่าได้นะครับ เจอเชื้อรานะที่เป็นราร้ายเชื้อราร้ายทำลายต้นทุเรียนได้ อันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งนะ ซึ่งหอยตัวเมื่อสักครู่นี้น่าจะเป็น หอยทากนะชนิดหนึ่งที่เป็นอันตรายต่อทุเรียนนะครับ ก็ เพื่อนๆอย่าไว้ใจหอยนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้เนาะนะกบเลยมาดูแล้วเห็นพอดีเลยนะถือว่า นี่ครับนี่ฮะร่องรอยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยหอยตัวเนี้ยที่ทำลายไปเมื่อกี้ นี่ฮะเนี่ยเมือกเมือกเนี่ย นี่ครับ นี่นี่นี่เลย นี่นี่ เนี่ยมันกินเนื้อเยื่อตรงนี้ครับ ไม่ธรรมดาเหมือนกันหอยนะครับทำให้ทุเรียนของเพื่อน เน่าได้นะ นะเพราะว่าอันนี้คือร่องรอยเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าทุเรียนปกติเนี่ยต้นปกติเนี่ยก็ดีอยู่แล้วครับแต่หอยมา มากัดกินเนื้อเยื่อเปลือกทุเรียนตรงนี้ก็ทำให้ทุเรียนเป็นแบบนี้ได้ เนาะก็ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับลองไปดูสวนของเพื่อนๆด้วยนะว่า ว่าเจอหอยแบบนี้หรือเปล่า นะครับ โอเค วันนี้ขอแค่นี้นะครับ